อือฮึ
ปุ๊บเกิดขึ้นเลย
เป็นไงบ้างคะ
โอ้โห
เป็นบ้าง
อ๋อก็สวยครับสวย
อ่านี่นะคะแล้วพี่สิริรัตน์คะรู้สึกไงบ้างเห็นสลิปเยอะขนาดนี้แล้วเราเนี่ยเป็นหนึ่ง
สวยมากแล้วก็อากาศดีเพราะว่าจริงๆผมชอบ อากาศหนาวอยู่แล้วเงี้ยแล้วก็เหมือนกับไป เยี่ยมญาติที่นู่นด้วยครับ
ในผู้โชคดีที่สลิปเยอะขนาดนี้
เป็นทริปยาวขนาดไหนครับพี่ตอน
อ่า
10 วันครับประมาณ10 วันพอดีครับ
เรียกว่าไปชาร์จแบตเต็มที่ทั้งคู่เลยไหมคะ
ก็ไปชาร์จแบตด้วยจริงๆเรียกว่าเสียแบตมากกว่าเพราะจริงๆไปที่นู่นก็ค่อนข้างเหนื่อยเพราะเราเดินทางเยอะเล่นทำกิจกรรมหลายอย่างอะครับ
เออ ยังขนลุกอยู่เลยว่าโอ้โหเห็นสลิปเยอะขนาดนี้แล้วแบบ
แล้วเรื่องช้อปปิ้งล่ะคะเป็นไงบ้างช้อปกันกระหน่ำไหมคะสองคน
สลิปใบบางๆอย่างนี้ แล้วเป็นเราได้ยังไง
ไม่ได้ช้อปปิ้งอะไรเลยครับคือจริงๆทริปนี้ไปเป็นทริปที่พักผ่อนไปเอาบรรยากาศไปถ่ายรูปอย่างนั้นมากกว่าครับครับ
ค่ะ มัน
สวีทหวานมากแค่ไหนคะเห็นมีภาพก็สวีท
พูดไม่ออกเลยใช่ไหมคะ แล้วส่งสลิปมาทั้งหมด
จริงๆอ่ะไม่ได้เป็นทริปสวีทเลยเป็นเรียกว่าเป็นทริป
กี่ใบคะพี่สิริรัตน์
adventure มากกว่าอย่างเงี้ยเพราะว่าคือผมชอบทำกิจกรรมหลายอย่างแล้วก็ไปเล่นสโนว์บอร์ดบ้างไปเดินท่องเที่ยวถ่ายรูป
อ๋อคือไม่ได้สะสมใช่ไหมคะ
ไปเล่นกิจกรรมที่เกี่ยวกับหิมะต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่ได้เป็นทริป
คือกดปุ๊บเขียนชื่อ แล้วก็หย่อนเลยประมาณ
สวีทอย่างที่หลายๆคนคิดกันครับ
ได้ไหมคะว่ากี่ใบ ของเดือนที่เราได้รางวัล
ไปตะลุยที่ไหนมาบ้างครับพี่ที่ประทับใจ10 วันนี้
ก็เป็นเมืองทางตอนใต้ข้องสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็จะเป็นเมือง
โอ ก็เป็นคนใช้ธุรกรรมทางการเงินพูด ATM ของธนาคารออมสินค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
เหมือนเป็นเมืองพักตากอากาศอะไรเงี้ยอากาศก็จะดีแล้วก็คนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
อ่า
แล้วทริปหน้านี่ลงตัวยังคะกำหนดว่าจะไปไหนหรืออะไรยังไง
ใช้ของออมสินตลอดเลย
ลงตัวแล้วครับทริปหน้าคงต้องเป็นคิวของพี่นัทเพราะพี่นัทจองแล้วว่าทริปหน้าขอเป็นคนเลือกเองเพราะจริงๆพี่นัทไม่ชอบอากาศหนาวพี่นัทไม่ชอบอากาศหนาวเงี้ย
อ่านี่นะคะ นี่
เอาเป็นว่าทริปนี้อ้ำเป็นคนเลือก
ลูกค้าออมสินตัวจริง นะคะเอาละค่ะแล้วคุณพี่ล่ะคะ
ใช่ครับเป็นคนเลือกครับ
อิตาลี
ส่งมาทั้งหมดกี่ใบคะ
หน้า ก็ต้องแล้วแต่เขาเขาอยาก
ไป
21 ใบเหรอคะ
ไปเขาอยากไปมากครับ
ทริปหน้านี่เมื่อไหร่คะเนี่ย
ตลอดเดือนที่ผ่านมาตลอดเดือนที่เราส่งมาเนี่ยนะคะ21 ใบ
ยังไม่ทราบเลยครับอาจจะต้อง อาจจะสักกลางปีหรืออะไรประมาณเนี้ยครับ
ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่เนาะจริงๆแล้วเราก็ใช้ธุรกรรมทางการเงินทุกวันกันอยู่แล้วนะ
เตรียมเคลียร์คิวบ้างหรือยังคะเนี่ย
ก็ดูดูไว้บ้างครับก็ที่ติดคิวอาจจะเป็นคิวของคุณนัทนิดนึงเพราะว่าอาจจะต้องติดเรื่องของ
คะ แล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนที่คณะกรรมการเนี่ยโทรศัพท์ไป แล้วบอกว่า
คอนเสิร์ตหรืออะไรเงี้ยครับคงต้องรอหลังช่วงนั้นนิดนึง
คุณพี่ทิติรัตน์เป็นผู้โชคดีได้รับ New Toyota Fortuner ตอนนั้นรู้สึกยัง
แล้วสำหรับละครพี่อ้ำนะคะโอเคไหมว่างไหม
ก็น่าจะว่างแหละครับช่วงนั้นนะก็น่าจะโอเคน่าจะพอมีเวลาไปได้บ้างครับ
ไงบ้าง
ช่วงวาเลนไทน์แล้วครับพี่เราเตรียมอะไรไว้แล้วบ้างแล้วครับ
โอ้ยวาเลนไทน์
อ่า
ไกลแล้วนะ
ยังไม่ได้คิดไกลขนาดนั้นเลยครับจริงๆก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้แบบ
อ่า
เขาเรียกอะไรอ่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้ติดตามอยู่ใช่ไหมคะ
ทำอะไรที่มันพิเศษตามช่วงเวลามากกว่าเพราะว่าจริงๆมันก็
อ่า
ถือว่าทุกวันให้มันเป็นวันที่มันสำคัญมันไม่มีอะไรที่มันจะต้องมีเรื่องไม่ดีต่อกันผมว่ามันก็เป็นของขวัญที่พิเศษสำหรับในทุกโอกาสอยู่แล้วครับ
ค่ะ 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 คุณได้รับรางวัล
ปกติทุกปีได้มีเซอร์ไพรส์กันไหมคะในวันวาเลนไทน์
ทำอะไรอยู่คะตอนนั้นทำอะไรอยู่ อ๋อทำงานอยู่ที่ออฟฟิศค่ะ
ไม่ค่อยได้มีครับไม่ค่อยได้มีนอกจากแบบวันเกิดบ้างคือการเซอร์ไพรส์นี่ไม่ใช่ว่าเป็นการที่เราจะต้อง
ค่ะ
คิดว่าเราจะให้ของหรืออะไรยังไงมันผมว่ามันเป็นการเตรียมโอกาสเตรียมอะไรให้รู้สึกมัน
อ่า อ่า ค่ะค่ะ อ่า
เหมือนมันมี
ค่ะ
อะไรเล็กๆให้ได้ตื่นเต้นแค่นั้นเองครับไม่ได้มีอะไรมากมายขนาดนั้น
อันนี้นะคะและคุณพี่นะคะรู้สึกยังไงตอนนั้นทำอะไรอยู่ตอนที่กรรมการโทรไปบอก
แล้วพี่นัทมีอะไรเซอร์ไพรส์บ้างหรือเปล่าคะ
ก็
ว่าเราได้รางวัล
ก็ก็บางปีก็จะมีอย่างเงี้ยเขาก็จะสืบว่าแบบอยากได้สุนัขเงี้ยก็แอบไปซื้อสุนัขมาแล้วก็มา
ค่ะ
ผูกไว้ให้ตอนที่แบบเราไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นอะไรที่เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้มากกว่าครับ
นี่ ค่ะ ค่ะ
ถามถึงร้านอาหารนิดนึงเป็นไง
อ่า
ครับ
บ้างใกล้เปิดแล้วหรือยัง
ฉันก็งงเนาะก็เป็นลูกค้า
ที่บอกว่า
ก็ใกล้เปิดแล้วครับตอนนี้ก็
ธนาคารธรรมดา ค่ะ
อาจจะน้ำหนักขึ้นกันนิดนึงเพราะต้องไปชิมอาหารกันบ่อยเกือบเกือบทุกคืนนะครับ
ค่ะ อืม โอ้มีทุกอย่างเลยค่ะ
ก็น่าจะประมาณปลายกุมภา ก็เดี๋ยวเชิญชวนทุกๆคนแล้วกันนะเพราะเป็นร้านอาหารที่อยู่ใจกลางเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ด้วยความที่เป็นคนชอบทานอาหารกันอยู่แล้วแล้วก็ไปตรงที่แถวเซ็นทรัลเวิลด์บ่อยอย่างเงี้ยเราก็มองว่า
อ่า ค่ะ
location ตรงเนี้ยก็น่าจะเป็นอาหารที่ค่อนข้าง
เออ
เหมาะสำหรับคนในเมือง
อ่าอ่า
ครับ
อันนี้คือทำกับนัทใช่ไหมคะ
นี
ฮะ
ทำกั่บนัท
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ใช่ครับ
เรียกว่าทำธุรกิจร่วมกันมองถึงอนาคต เลยเป็นรากฐานเลยหรือเปล่าคะ
อ่า
จริงๆก็เราก็ได้มองไว้อยู่แล้วครับแต่ว่าเราไม่ได้ถึงขนาดว่าทำตรงนี้เพื่อที่จะไปเป็น
เจ้า ตัวที่ได้ยังนิ่งอยู่เพื่อนๆรุ่นน้องที่รู้กรี๊ดแทนแล้ว
จุดหมายของอนาคต เพียงแต่ว่า เมื่อช่วยกันทำมีเวลาเราจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันผมอาจจะ
ค่ะ ทุกคนเลย
ไม่ถนัดในเรื่องของการดูแลเรื่องรายละเอียด
อ่า
ของอาหารหรือ detail ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นหน้าที่ของคุณนัทไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ยังมีพี่ๆน้องๆในวงการอีกหลายคนซึ่ง
<laughs>
เราก็มีความเห็นที่ตรงกันอย่างเงี้ยก็เลยมาร่วมกันเปิดร้านอาหารนี้ขึ้นมาครับ
ป้าได้รางวัลจากธนาคารออมสินนะคะ
ตั้งแต่ทำด้วยกันมา
เอาละค่ะวันนี้ให้พูดถึงความรู้สึกหน่อยวันนี้เราก็เป็นผู้โชคดีนะคะที่จะได้ขับ
เคยมีผิดเรื่องไหนกันบ้างไหมแบบความคิดไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่ ค่อยมีครับไม่มีบางทีถ้าไม่ตรงกันเราก็เงียบๆ <laughs> อะไรเงี้ย
New Toyota Fortuner กลับบ้านไปทั้งคู่เลยแล้วก็อยากจะให้พูดถึงอะไรฝาก
ก็ให้
ให้
ถึงธนาคารออมสิน
เขาตัดสินใจกัน
พี่นัทเป็นคนตัดสินใจมากกว่า
ด้วยค่ะ
ใช่ครับ
แล้วที่บอกว่าไปตะเวนชิมนี่คือไปตะเวนชิมหรืออะไรยังไงมาที่ไหนบ้างที่
อ๋อไม่ก็จะมี food tasting ของที่ร้านนี่ครับก็สองสามรอบเราก็ต้องไปชิมให้อาหารมันค่อนมันถูกปากเรามากที่สุดแล้วเราคิดว่าน่าจะถูกปากของลูกค้าที่เข้ามาทานด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่นัทช่วยชิมด้วยหรือเปล่าครับ
ช่วยช่วยครับก็ช่วยชิมกันครับ
เห็นว่าจะมีเป็นเมนูใหม่ที่คิดกันเองเลย
ก็จะมีเมนูที่เราชอบว่าเราอาจจะชอบอาหาร
ค่ะ ค่ะ
สไตล์นี้แบบนี้อย่างของพี่นัทก็อาจจะมีสไตล์แบบอาหารใต้หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเรามาแต่งหน้าใหม่อะมันเป็นฟิวชั่นใหม่ให้เป็นอาหารที่อาจจะ
เออ
รสชาติ
อ่า
แปลกไปนิดนึงรูปร่างแปลกตาไปหน่อยอะไรเงี้ยให้น่าทาน
น่ารัก นะมีลูกก็รู้สึก
อาหาร
มากขึ้น
ดีใจนะคะแหมไม่รู้ว่า
เน้นไปในสไตล์ไหนบ้าง
จริงๆ
ไม่น่า
เป็นพิเศษ
เป็นอาหาร
เชื่อจริงๆว่ากระดาษใบ
หรอ
Asian fusion ครับคือเป็นอาหารที่ไม่ใหญ่มากคือสามารถเลือกทานได้หลายๆที่แล้วก็ราคาไม่ได้แพง
เล็กๆใบหนึ่งจะมอบรถให้เรา คันเป็นล้านเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะนะคะคุณพี่ศรีวันบ้าง
ราคาไม่ได้แพงครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ลงทุนไปเยอะไหมคะพี่อ้ำอันนี้ประมาณ
ก็ประมาณหนึ่งครับมาเป็นประมาณหนึ่งดีกว่าแต่ว่า
ค่ะ
ด้วยความที่ ได้รับความคำที่ปรึกษาจากทางพี่อลันซึ่งก็เป็นผู้บริหารของเซนอยู่แล้วเงี้ยเรื่องพื้นที่หรือเรื่องของสถานที่เราก็เลยได้สถานที่ที่อยู่ใน
อ่า ค่ะ ค่ะ
location ที่ดีครับ
ประมาณกี่หลักดีครับพี่
อ่า
หกหลักเจ็ดหลัก
<laughs> ก็ประมาณ7นะครับ7ขึ้นไปครับ
อ่า
อ่ะพี่อ้ำถามถึงเรื่องไอจีนิดนึงเห็นว่าอุ้มตัวเล็กไว้เป็นใครยังไงเหรอครับน้อง
ครับ อุ้มตัวเล็กไว้
เด็ก
อ๋อจริงๆเป็นลูกที่ซ่อนเอาไว้นานแล้วแต่
ค่ะ อืม
เป็นลูกใครยังไงเหรอครับ
<laughs> เป็นหลานครับเป็นหลานเป็นลูกของน้องสาวน้องสาวผมมี
ลองดูลองดูค่ะ
น้องคนที่สองครับเพิ่งคลอดเมื่อ2 วันที่แล้วเองครับ
เป็นไงตื่นเต้น
อ่าค่ะ
ตื่นเต้นกับหลานไหมคะ
ก็ตื่นเต้นครับ
ชื่อว่า
ตอนนี้เวลา
นี
มีเขาเรียกอะไรวันครอบครัวทีก็จะแบบเด็กๆเริ่มเยอะเต็มบ้าน
่ เอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณท่านสองมากนะ แล้วก็แสดงความยินดีด้วยมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเชิญพี่ๆนะคะพักด้านล่างได้เลยนะคะต้องบอกเลย
คนท้องด้วยคนไม่ท้องด้วยอะไรเงี้ยครับก็จะมีก็ถือว่าเป็นสมาชิกของครอบครัว คนใหม่ครับ
พี่อ้ำอุ้มเองนะเรา
ว่าทั้งคู่เนี่ย เป็นผู้โชคดี
อยาก
อยากอุ้มลูกตัวเองบ้างก็
ธนาคารออมสินตัวจริงหรือว่าเป็นผู้ใช้นะคะของธนาคาร
เริ่มที่กินบ้างหรือยัง
ก็โอเคนะครับคือจริงๆ
ออมสินจริงๆนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะได้
ก็ชอบเด็กอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
รถไปขับแบบนี้บ้างนะคะง่ายๆนะคะแค่คุณเป็นลูกค้าของธนาคาร
ก็แล้วแต่โอกาส ที่เราพร้อมแล้วกันเนี่ยผมว่าตอนนั้น
คิดไว้ไหมว่าเมื่อไหร่เราจะพร้อมมีลูกของตัวเองบ้าง
ออมสินนะคะใช้บัตร ATM บัตรเดบิตของธนาคารออมสินนะคะกดเงินทำธุรกรรมการเงิน
เออคิดไว้ครับคิดไว้แต่ว่าเอาเป็นว่าผมพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวผมค่อยบอกทีว่าประมาณไหนยังไงอะไรเงี้ยครับแต่
จากธนาคารออมสินนะคะเก็บสลิปที่คุณทำไว้เนี่ยนะคะแล้วก็เขียนมาค่ะชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อกลับนะคะแล้วก็ส่งมาได้เลยนะคะ
ในใจของตัวเองก็คงจะมีเป้าหมายเหมือนกันว่าสักประมาณกี่ปีอะไรอย่างเงี้ย
ที่การมอบรางวัลใน
ครับ
น้องชื่ออะไรนะครับพี่อ้ำ
Toyota Fortuner สำหรับผู้โชคดีประจำเดือนธันวาคมนี้ก็เสร็จ
น้องชื่อน้องอลัน
อารัน
สิ้นลงเรียบร้อย
พี่สาวก็ชื่อ
ผู้ชาย
นะคะแล้วก็เดี๋ยวอีกสัก
อลิน
เป็นผู้ชายใช่ไหม
ครู่นะคะ
ใช่ครับเป็นผู้ชายครับ
ผู้โชคดีนะคะของทั้งสองท่านที่เราจับไว้ในเดือนธันวาคมเนี่ย
แล้วที่พี่อ้ำคิดไว้ในใจนี่ประมาณกี่ปี
<laughs> ขอเก็บไว้ในใจก่อนแล้วกันนะครับ
ก็จะได้มาเห็นหน้าค่าตากันแน่นอนนะคะแล้วก็จะกลับมาเจอกัน
ตอนนี้ซ้อมเลี้ยงน้องอลันไปก่อนซ้อมอุ้ม
ใช่ครับ
นะคะ
ซ้อมอะไร
ก็ซ้อมอุ้มเลยครับน้องก็อาจจะหายใจไม่ค่อยออกนิดนึงเวลาอุ้ม
ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะคะก็ยังไงมีเวลาอยู่